สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่หนึ่งเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตเมืองปูเลหรือกองสกายนะครับนี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไลร่วมกับกลุ่มพยุซอตินมีฐานเล็กฐานน้อยอยู่ในพื้นที่เขตเมืองปูเล เริ่มจากขาดแคลนอาหารการกินอยู่ในพื้นที่นะครับทหารมินองไลร่วมกับกลุ่มพยุซอตินมีกันจำนวนมากเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นปิดทุกเส้นทางเพื่อไม่ให้กองกำลังทหารมินองไลขนเสบียงอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่นะครับ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมากองกำลังทหารมินองไลใช้เรือเข้ามาในพื้นที่ประมาณสองลำแต่ถูกกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นที่เฝ้าอยู่ตามฝั่งแม่น้ำ สกัดกั้นทหารมินองไลที่ใช้เรือเข้ามานะครับ น้องๆเยาวชนขุดหลุมหลบไฟอยู่ตามฝั่งแม่น้ำ เรือกองกำลังทหารมินองไลเข้ามาในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาน้องๆเยาวชนใช้ปืนเล็กปืนน้อยถล่มใส่เรือพวกมินองไลอย่างหนักนะครับ ทำให้เรือทหารมินองไลได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วทหารมินองไลใช้เรือทั้งสองลำหลบหนีออกไปจากพื้นที่ไม่กล้าเข้าไปยังเมืองปูเลนะครับ ตามเส้นทางต่างๆหรือถนนใหญ่กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นไปเฝ้าทุกเส้นทางไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินองไลขนอาหารการกินหรือขนอาวุธเข้ามาให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในเขตเมืองปูเลนะครับแต่เมื่อวานนี้ทหารมินองไลใช้เครื่องบิน วาย สิบสอง เข้ามาในพื้นที่ โยนข้าวสารอาหารการกินมาให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับมีทางกลุ่มพยุซอตินกับพวกมินองไลเริ่มจากขาดแคลนอาหารกันเกิดขึ้น โยนกล่องลงมาพร้อมกับร่มชูชีพนะครับทำให้กลุ่มพยุซอตินกับพวกมินองไลไปเฝ้าอยู่ตามทุ่งนาตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อรอเอาอาวุธปืนหรืออาหารการกินที่กองกำลังทหารมินองไลโยนลงมาประมาณสิบสองกล่องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นที่เฝ้าอยู่ตามเนินดอยไปดูกองกำลังทหารมินองไลไปเก็บกล่องอาหารการกินที่โยนลงมาจากเครื่องบินนะครับน้องๆเยาวชนบอกกับผู้สื่อข่าวว่านั่งดูกองกำลังทหารมินองไลไปเก็บกล่องอาหารการกินที่โยนมาจากเครื่องบินไปตกใส่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับร่วมกับกลุ่มพยุซอตินกับพวกมินองไลมีกันจำนวนมากกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยไม่กล้าเข้าไปโจมตีในพื้นที่แห่งนี้นะครับแต่กองกำลังทหารมินองไลไม่กล้าเสริมกำลังเข้ามาทางภาคพื้นดินนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเฝ้าทุกเส้นทางเวลาเข้ามาก็โจมตีกันทันทีนะครับทหารมินองไลก็เลยใช้เครื่องบินโยนอาหารการกินให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในเขตเมืองปูเลหรือกองสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองปูเลาเช่นกันนะครับนี่ก็มีกองกำลังทหารมินองไลมีค่ายมีฐานอยู่แล้วอยู่ใกล้กับเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในเขตเมืองปูเลานะครับ มีทหารประมาณสี่สิบนายประจำการไว้อยู่ในพื้นที่ ชอบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือตัดสายไฟอะไรต่างๆไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนใช้ไฟใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมีทหารประมาณสี่สิบนายเฝ้าอยู่ในพื้นที่แต่เมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นมีกันประมาณสองกลุ่มนะครับใช้โดรนประมาณสองลำติดกับระเบิดประมาณสี่ลูกแล้วไปโยนใส่พวกมินองลายอย่างหนักที่อยู่ในตึกอาคารแห่งนี้ทำให้ทหารมินองลายได้รับบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นอยู่เนินดอยอีกที่หนึ่งแล้วใช้โดรนเข้าโจมตีนะครับทหารมินองลายไม่ทันรู้ตัวนะครับว่ากลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนเข้าโจมตีก็เลยบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ ชอบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนได้ใช้กันนะครับวันสองวันอินเทอร์เน็ตก็หายไฟฟ้าก็ดับเป็นวันนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยใช้โดรนเข้าโจมตีทำให้ทหารมินองลายบาดเจ็บกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ ในช่วงเวลาสี่โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ทหารมินองลายพร้อมกับตำรวจอีกหลายสิบนายเข้ามาประจำการไว้อยู่ในพื้นที่จำนวนมากแล้วยิงปืนเล็กปืนน้อยไปทุกที่ทุกทางเพื่อข่มขู่กลุ่มเยาวชนที่ใช้โดรนเข้าโจมตีนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองชงอูนะครับเมื่อวานนี้มีกองกำลังทหารมินองลายประมาณสามสิบกว่านายมาลาดตระเวนอยู่ตามท้องถนนหรือเข้าไปตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองชงอูนะครับ แล้วกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้เข้าไปสอบถามพี่น้องชาวบ้านการอยู่การกินเป็นยังไงแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเข้ามาในหมู่บ้านบ่อยไหมนะครับกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้เข้าไปสอบถามพี่น้องชาวบ้านนะครับ แต่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ได้บอกกับพวกมินองลายนะครับ ยิงปืนขึ้นฟ้าหลายสิบนัดนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านแตกตื่นกันเกิดขึ้นเนื่องจากทหารมินองลายไม่พอใจพี่น้องชาวบ้านที่ไม่บอกที่อยู่กลุ่มเยาวชนนะครับ หลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนรู้ว่ากองกำลังทหารมินองลายเข้ามาในหมู่บ้านประมาณสามสิบกว่านายก็เลยไปดักซุ่มโจมตีอยู่ตามข้างทางนะครับใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กไปดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินองลายที่จะออกมาจากหมู่บ้านนะครับในช่วงเวลาห้าโมงกว่าๆกองกำลังทหารมินองลาย ออกมาจากพื้นที่กลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยยิงปืนใหญ่ปืนเล็กโจมตีใส่พวกมินองลายอย่างหนักนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสี่สิบนาที ทำให้ทหารมินองลายบาดเจ็บไปหลายนายแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทหารมินองลายเสียชีวิตไปกี่นายนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นกองกำลังทหารมินองลายก็หลบหนีออกไปจากพื้นที่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นก็ถอนกองกำลังออกมาไม่มีใครได้รับบาดเจ็บที่ไปสู้รบกับพวกมินองลายนะครับตอนนี้ต้องมาวางแผนกันใหม่นะครับกลัวกองกำลังทหารมินองลายจะเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับน้องๆเยาวชนมีอยู่หลายพื้นที่ต้องมารวมกลุ่มกันเพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินองลายจะเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายก็อาจจะไปเจียมกำลังเพื่อจะบุกเข้าโจมตีกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่น้องๆเยาวชนก็มีกันจำนวนมากพร้อมที่จะสู้รบกับพวกมินองลายถ้าเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านเริ่มจะอพยพหนีออกไปจากหมู่บ้านนะครับที่ได้ยินข่าวว่าทหารมินองลายเจียมกำลังเพื่อจะเข้ามากวาดล้างกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในเขตเมืองชองอูนะครับ หลายหมู่บ้านหลายพื้นที่พี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างลำบากนะครับช่วงนี้ฝนก็ตกหนักน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วกองกำลังทหารมินองลายยังเสริมกำลังเข้ามาอีกจำนวนมากนะครับ ชอบเข้ามาข่มขู่พี่น้องชาวบ้านให้บอกที่อยู่กลุ่มเยาวชนถ้าไม่บอกกองกำลังทหารมินองลายก็จะเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนหรือขับไล่พี่น้องชาวบ้านให้ไปอยู่ที่อื่นนะครับ ตอนนี้กลุ่มเยาวชนก็ไปเฝ้าอยู่ทุกพื้นที่นะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนใช้ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับถ้าฝนตกหนักหลายวันกลุ่มเยาวชนก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับอยู่ในป่าในเขากลุ่มน้องๆเยาวชนก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับแต่กองกำลังทหารมินองลายชอบลักลอบเสริมกำลังเข้ามาอยู่บ่อยครั้งกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยต้องไปเฝ้าทุกพื้นที่เพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินองลายจะเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ